ณ บัดนี้เทรนด์ตลาดรถยนต์ SUV ทรงเหลี่ยมแบบจี๊ปกำลังมาในตลาดโลก หมายความว่าในหลายที่ที่มีเงิน เริ่มชอบซื้อรถพวกนี้มากขึ้น โดยเฉพาะ SUV ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานเฟรมแชสซีกลับมาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างน่างงงวย โดยเฉพาะในญี่ปุ่นที่ผู้คนกลับซื้อรถแนวนี้มากขึ้น สังเกตได้จากยอดขาย Land Cruiser Prado รุ่นเก่า ที่จู่ๆก็ขายดีพุ่งทะยานตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมา ส่วนตลาดออสเตรเลียก็ถือว่าให้การต้อนรับรถแนวนี้กันอยู่แล้ว นั่นก็เลยทำให้ตระกูล Land Cruiser ทั้งหมดที่เป็นโฉมใหม่เนี่ยขาขึ้นด้วยเช่นกัน และ Toyota เองก็เตรียมพัฒนารถลุยที่มีขนาดย่อมลงมาในชื่อรหัส 500D แต่ทั้งหมดนี้ไม่แน่ใจว่าคนไทยจะได้เห็นได้ใช้กันหรือเปล่าครับ รอกันต่อไป แต่บอกได้เลยว่าอาจจะต้องใช้เวลา แต่ก็มีอีกคันหนึ่งนะครับที่ยังต้องลุ้น และมีแนวโน้มว่าจะจำหน่ายหรือเปล่าในไทย นั่นคือการอวดโฉม Toyota Hilux Rangga SUV Concept ง่ายๆเลย มันก็คือเอา Hilux Champ เนี่ยมาต่อยอดเป็นรถ SUV นั่นเอง ซึ่งถ้ารถแบบนี้พัฒนาในไทยผลิตในไทย ตามกฎหมายสรรพสามิตเขาจะเรียกว่ารถ PPV เรียกเต็มๆว่าพี่ Hilux Champ PPV ได้เลย อ้อ คันนี้ติดตั้งเบาะนั่ง 7 ที่นั่งด้วยครับ เส้นสายของ Toyota Rangga SUV Concept จะมาแนวดีไซน์ Toyota ยุคปัจจุบัน ซึ่งน่าจะได้แรงบันดาลใจจากรถต้นแบบ Toyota Compact Cruiser EV คันสีฟ้า ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนกรอบของตัวถังเนี่ยที่คล้ายกัน โดยเฉพาะแนวหลังคาไฮรูฟที่ยกสูงขึ้นเหมือนรถจี๊ปสมัยก่อน แนวเส้นขอบซุ้มล้อเป็นต้น ส่วนนอกนั้น Toyota Hilux Rangga SUV Concept ไม่มีส่วนไหนเหมือนกับ Toyota Compact Cruiser EV เลยแม้แต่น้อย เพราะใช้ดีไซน์ครึ่งคันหน้าร่วมกันกับ Hilux Champ และสัดส่วนตัวถังเมื่อมองจากมิติด้านหน้าเฉียง พบว่าทรงตัวรถไม่ได้เป็นทรงกล่องเหลี่ยมทุกมุมมอง บริเวณโครงสร้างเสาท้ายจะมีการหักศอกลงไปคล้ายรถเก๋งมากกว่า ความโดดเด่นของการดีไซน์ที่เราพยายามค้นหาปรัชญาของมันก็คือการออกแบบทรงประตูหลังแบบอสมมาตร คือขอบประตูหลังไม่เสนอแนบชิดกับขอบประตูหน้าแต่อย่างใด ข้อดีคือการเข้าออกห้องโดยสารที่สบายยิ่งขึ้น ส่วนบานกระจกห้องโดยสารตอนที่ 3 กลับให้ความเซอร์ไพรส์แก่เราไม่น้อยเลยคือ จะมีความยาวที่ดูใช้ได้ น่าคาดเดาได้เลยว่าห้องโดยสารตอน 3 ไม่น่าจะแคบมากนะ ส่วนดีไซน์บั้นท้ายบอกได้เลยว่า จุดนี้น่าโดนหักคะแนนเป็นที่สุด โอเค เมื่อมองจากเสาท้ายเนี่ย ก็หันข้างๆปุ๊บเนี่ยดูดีทีเดียว แต่ถ้ามองมุมเฉียงเห็นฝากระโปรงหลังเนี่ย บอกไว้เลยว่าคนไทยไม่โอเคแน่นอน เพราะมันคือแผ่นฝากระโปรงหลังเรียบๆ ไม่มีอะไรน่าพิสมัยเอาซะเลย มาพร้อมกับมือเปิดฝากระโปรงท้ายที่หน้าตาแบบว่าย้อนวัยเป็นอย่างมาก สรุปดีไซน์ภายนอกโดยรวม สัดส่วนตัวถังรถนั้น ดูแปลกตามาก เพราะไม่ได้อ้างอิงจากโตโยต้ากิจังรุ่นเก่าแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ดูเหมือนกับรถรุ่นอื่นแต่อย่างใดของโตโยต้าบนโลกใบนี้ด้วย สำหรับดีไซน์ภายในจะเป็นการนำดีไซน์ Hilux Champ มาอัปเกรดให้ดูดีขึ้น แต่ไม่ถึงกับหรูหรามากนัก แต่ก็ดูไม่โล้น ก็คือเปลี่ยนดีไซน์นั่งเบาะหน้าใหม่ เปลี่ยนสีสันภายในที่ดูน่านั่งมากขึ้น แล้วก็ดูเผินๆนะครับ ตำแหน่งเบาะนั่งแถวที่ 3 น่าจะดูใช้ได้กันเลย รายละเอียดงานวิศวกรรม เขาบอกว่าติดตั้งเครื่องดีเซล 2.4 ลิตร เกียร์ออโต้ 6 จังหวะ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการฉุดกระชากลากถูรถขนาดนี้แล้ว สำหรับใครที่งงว่ารถคันนี้ทำมาได้ยังไง เราไปสืบทราบมันนะครับ พบว่ามันถูกดัดแปลงโดยบริษัทนิวอาร์มาดาบริษัทอู่ต่อรถบัสรายใหญ่ของอินโดนีเซีย อารมณ์ประมาณรถบัสเจ๊เกียวในไทยผสมไทยรุ่งยูเนียนคาร์เข้าไปละครับทีนี้ ถ้าเป็นคุณเลยนะ อยากให้รถหน้าตาแบบนี้ขายในไทยหรือเปล่า ถ้าถูกจริงๆเนี่ยจะอยากให้ขายในไทยไหมครับ